โอ้กูเบื่อพวกแม่งว่ะใส่แต่หัวสีไอ้สัตว์กูยิงหัวไปสองนัดแล้วไม่ตายสักตัวเลย
ตายจริงอันนี้ โอ้ยสามตัวไอ้หนุนเอาหมดเลยเอ้ยไอ้หนุนเอาไปสองกัน
โอ้คันหัว เออไหวนะไหวนะ ไอ้รถมันลงมาช่วยอยู่
เฮ้ย เฮ้ย มา
หัวที่ไหนหัวเป็นแผลเนี่ย
ปุ๊บพี่โขบ ทะลุช่องอุ้ย เฮีย
หมดนะเนี่ยขายตัวปะ
อุ้ยไอ้เฮีย
หมดว่ะหมดจริงว่ะ
เดี๋ยวต้นไม้ตัวหนึ่งแม่
ไอพี่หนุ่มมีขึ้นไปขึ้นไป หน้าหินหน้าหิน เก็บอะไรยิงก่อนเนี่ย
อุ้ยไอ้เฮีย ต้นไม้ตัวหนึ่ง
เออเออเออตรงนี้
อุ้ยไอ้เฮีย
ตัวเปล่าเปล่าไอ้นี่ตัวเปล่า
เย็นไม่โหดชิบหาย ดิไปดี
เออเฮียแล้วมันยิงตายได้ไงอ่ะกูถามดิ
มัน
เอ้ย
มันร้องแล้วไอ้เหี้ย
ไม่แล้วมันยิงตายได้ไงอ่ะ
ก็พี่หนุ่ม
Real stick with real แต่ว่า fake stick with fake อย่าปีนขึ้นมาบนเกลียวต้องไม่ใช่เพื่อน already dead มึงรู้เวลาที่พวกกูมาดี we try to be the best พวกกูไม่เคยคิดร้ายกับใครแต่ทำไมพวกเฮียมัน try ใน hate Real stick with real แต่ว่า fake stick with fake อย่าปีนขึ้นมาบนเกลียวต้องไม่ใช่เพื่อน already dead มึงรู้เวลาที่พวกกูมาดี we try to be the best พวกกูไม่เคยคิดร้ายกับใครแต่ทำไมพวกเฮียมัน try ใน hate
เกม
Baby for the family แต่เงินมัน
ไม่ทันแล้วแม่ง
ใช้ชีวิตอยู่กับแฟนตาซีไม่ได้ชื่อละ my enemy แต่มันร้องตอนได้ยินมาเมโลดี้ไม่สามารถลบมันออกมาจาก memory ที่อยากรู้มันไม่ใช่แคลอรี่แต่ว่าตายด้วยความคิดอยู่เป็น legacy
เวียนอยู่ตรงไหนอะ
เรียกว่าอยู่ตรงนี้มากี่ชั่วโมง
บอกได้หมด DM บอกเธอ
ไม่รู้ไหมอยู่ตรงนี้มากี่ชั่วโมงแล้วอ่ะ
ตายเหรอ
สามแล้วมั้ง
แกเราเหรอ
เอออยู่ตรงเนี้ย
เปลี่ยนแล้วพี่ ช่วยอยู่ช่วยอยู่มันขึ้นตู้มันขึ้นตู้มันขึ้นตู้ตู้ตัว
ตาย
ไปยิงหลังฮะได้ยิงหลังฮะ
มันหายไปเอาเลยเหรอพี่
เฮ้ย โดนไหนไม่รู้อ่ะ
ไอ้เว่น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 โดนเนอะนะ
อะไรถ้าเกิดกูตายนี่แหละที่ทำให้กูยังมีความ
ตัว
Stick with real แต่ว่า fake stick with fake
พี่หนุนดิดได้ดิดนะตั้งโลก
ไม่ใช่เพื่อน
เออกูไหวนะเออพี่หนุนไหวนะ
เออมึงดูดิมึงรอดูดิมึงรอดู
เอ้ยกูเกิดรีด้วย
with real แต่ว่า fake stick with fake
เนี่ยนี่อ่ะมึงดูดิมันจะหมดแขนแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
Try to be the best พวกกู ไม่เคยคิดร้าย
โดนแล้วนะพี่1-1นะตอนนี้1-1นะ
เอเลยชอบเวลากูโดนด่าแต่ใจว่าจะสักกี่รอบก็ชอบยังงงกว่าไอ้คนที่มึงว่าเรียวยังเคยมาขอกูถ่ายรูป
มาดิ
หน้ามึงยังไม่อยากสู้พวกตัวกระจอกกูไล่ไปอยู่นู่นและคนในแก๊งกูรู้กันดี
พี่เอาไปดิได้ปะ
แต่กันก็รู้ทันทีไอ้คนข้างนอกที่ไม่รู้อะไรกูไม่เข้าใจมันจะพูดทำไม
ผมได้ยินเสียงชักแม็กหลังบ้าน
จะไม่รู้จะพูดทำไม
โดนส่งแน่นอน ไปหลังบ้านมาหลังบ้านมา
รู้มึงเป็นอะไร
เฮ้ยพี่หนุ่มเอ้ยกายหลังกายหลัง กาย300ก่อน300ก่อน
รถเหรอ แตกพี่เก็บก่อนพี่เก็บได้พี่เก็บได้หน่อยเล่นแตกไอ้เหี้ยมาดิกันหลัง
แก๊งไม่ใช่ค่ายพวกกูทิ้งกันไม่ได้ไอ้พวกที่หมดประโยชน์แล้วก็ทิ้งกันไปพวกที่นี่กูไม่ไหว ติดพิษกูไม่พ่าย
ตายไม่ได้เน้นทีไม่ได้ใส่
สุดมันก็ตายไปแล้วมึงเลยฆ่าแกกูไม่ได้ ก็แค่ครอบครัวกูอยู่สบาย
ยังไม่เกิดหลังยังไม่เกิด
เพื่อนพ้องน้องพี่กูอยู่สบายสำคัญอะไรถ้าเกิดกูตายนี่แหละที่ทำให้กูยังมีความหมาย Stick with real แต่ว่า fake stick with fake อย่าปีนขึ้นมาบนเกลียวต้องไม่ใช่เพื่อน already dead มึงรู้เวลาที่พวกกูมาดี we try to be the best พวกกูไม่เคยคิดร้ายกับใครแต่ทำไมพวกเฮียมัน try ใน hate real stick with real แต่ว่า fake stick with fake อย่าปีนขึ้นมาบนเกลียวต้องไม่ใช่เพื่อน already dead มึงรู้เวลาที่พวกกูมาดี we try to be the best กูนั่งรับตังแล้วก็พันกัญชากันนะพวกเฮียมัน try ใน hate
โอ้ยกูก็แตกพี่เฮียสัตว์โนโขบเข้าหัว มีสองตัวนะ ที่วิ่งเข้ามา ดิดเลยก็ได้ ดิดในเต็นท์นะ ตัวสวย เฮ้ยทนายยิง85พี่โน้นทนาย เอาไงให้ไปเก็บมาเก็บไม่ได้หรอกไป
ไม่มีหรอก real แต่ว่า fake stick with fake อย่าปีนขึ้นมาบนเกลียวต้องไม่ใช่เพื่อน already dead มึงรู้เวลาที่พวกกูมาดี we try to be the best พวกกูไม่เคยคิดร้ายกับใครแต่ทำไมพวกเฮียมัน try ใน hate real stick with real แต่ว่า fake stick with fake อย่าปีนขึ้นมาบนเกลียวต้องไม่ใช่เพื่อน already dead มึงรู้เวลาที่พวกกูมาดี we try to be the best พวกกูไม่เคยคิดร้ายกับใครแต่ทำไมพวกเฮียมัน try ใน hate กูรู้ว่าพวกมึงชอบเวลากูโดนด่าแต่ใจว่าจะสักกี่รอบกู
แกนช้างนี่หว่า
ไอ้คนที่มึงว่าเรื่องเคยมาขอกูถ่ายรูปขนาดรู้หน้ามึงยังไม่อยากสู้พวกตัวกระจอกกูไล่ไปอยู่นู่นและคนในแก๊งก็รู้กันดีแค่มองแต่กันก็รู้ทันทีไอ้คนข้างนอกที่ไม่รู้อะไรกูไม่เข้าใจมันจะพูดทำไมทำไม จะไม่รู้จะพูดทำไม
เอาไปไหนวะ
เป็นอะไร แต่ใจพูดจริงๆมันกูมีมากแล้ว ยังอยู่ตอนนี้ไม่ได้เพราะยังมีชาวแก๊งถ้าเกิดเพื่อนพ้องน้องพี่กูยังมีรวย ใครที่เข้ามาขวางกูให้แต่กวยกวยกวยแกงไม่ใช่ค่าย พวกกูทิ้งกันไม่ได้ไอ้พวกที่หมดผลประโยชน์แล้วก็ทิ้งกันไปเจอพวกที่นี่กูไม่ไหว สิบทิศกูไม่พ่าย
ฟังแม่งรวนไหว
พวกกูผ่านเรื่องแย่สุดมันจะตายไปแล้วพวกมึงเลยฆ่าแก๊งกูไม่ได้
ตอน
ก็แค่ครอบครัวกูอยู่สบายเพื่อนพ้องน้องพี่กูอยู่สบายสำคัญอะไรถ้าเกิดกูตายนี่แหละที่ทำให้กูยังมีความ real stick with real แต่ว่า fake stick with fake อย่าปีนขึ้นมาบนเกลียวต้องไม่ใช่เพื่อน already dead มึงรู้เวลาที่พวกกูมา AD we try to be the best พวกกูไม่เคยคิดร้ายกับใครแต่ทำไมพวกเฮียมัน try ใน hate real stick with real แต่ว่า fake stick with fake อย่าปีนขึ้นมาบนเกลียวต้องไม่ใช่เพื่อน already dead มึงรู้เวลาที่พวกกูมา AD we try to be the best กูน่า
ไอ้เหี้ยมันก็น่าเบื่อ
พวกเฮียมัน try ใน hate
จะขึ้นไปดีเดี๋ยวยังโดนใส่ หมดแล้ว
ตรงนี้ตรงนั้นข้างหน้า